ว้าวเต็มเตา
จะกินอะไรล่ะ
กินต๊อกกับคะจะเผ็ดไหมอะ ขนาดนี้
กินด้วยกันเอา
ผักก็เต็มเตา ว้าวน่าอร่อยอะ อิบุญมาวัดส่วนสูงตรงนี้ลูก <laughs> รู้งานรู้งาน คนนี้ยังราคาเด็กใช่ไหมคะ นี่มีอะไรที่หนูกินบ้าง ออมมุก เยอะมากเลย จะกินอะไรล่ะ เล่นมีของกินเล่นเต็มเลย โอ้ ต๊อกเหรอคะจะเผ็ดไหมอะ เอาไปอันเดียวพอ เดี๋ยวแม่ชิมด้วย
นี่คือของอันนี้นะไว้จิ้มนะ รูดไหม
อะไรมาคะ น้องทังกี้ใช่ไหมเนี่ย <laughs> เต็มเตา ยังมีอีกนะคะ กินอะไรกันดีอ่ะขนาดนี้
งามอร่อยเนาะ
ผักก็เต็มเตาอ่ะ
กินด้วยกันเอา
น้ำไม่เกินมันคือ
ย่างเสร็จแล้วเป็นไงมั่ง มันอร่อยกว่าไม่ย่างไหมคะ ชอบไม่ย่างมากกว่าจะดูอิมบุญทำหน้านี่ อร่อยกว่าไม่ย่างไหมคะเซีย <laughs> เดี๋ยวแม่กิน3ชั้น
หนูอิ่มแล้วนั่น
เขากินเอง ส่วนพ่อกินแตงโมแล้ว ไอติมอร่อยไหมคะ รสอะไรอ่ะ
ช็อกโกแลต
อาคาเซียกินรสช็อกโกแลตเหมือนกันเหรอ
มันมีแค่รสเดียว
เด็กๆกินไอติม พ่อกับแม่กินผลไม้ดูดีอ่ะ ว้าว น่าอร่อยอ่ะ เป็นเน็ตแล้ว 429เหรอ
อืม เด็กเน็ต320
อิมบุญยัง 320 แต่อาคาเซียเป็นผู้ใหญ่แล้ว อาคาเซียสูงนะ